สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride To Sky วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในอาวุธจรวดนำวิถีที่ทรงพลังและแม่นยำที่สุดในโลก Tomahawk Missile หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Tomahawk จรวดพิสัยไกลที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทหารของสหรัฐอเมริกา และถูกใช้งานมาอย่างยาวนานในภารกิจจริงทั่วโลก Tomahawk เป็นจรวดโจมตีพิสัยไกลที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายบนพื้นดินอย่างแม่นยำ โดยสามารถยิงได้จากทั้งเรือรบและเรือดำน้ำ จุดเด่นของมันคือการบินในระดับต่ำ ใกล้พื้นดินเพื่อหลบหลีกเรดาร์ศัตรูและสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ระหว่างการบิน ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากตั้งแต่ยุคสงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน จรวด Tomahawk เริ่มถูกพัฒนาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัท Raytheon ของสหรัฐอเมริกาจุดประสงค์คือสร้างอาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำและปลอดภัยต่อผู้ใช้งานปัจจุบันมีหลายรุ่นเช่น Tomahawk Block ไอ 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 และ Block ไอ วี ซึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดได้รับการปรับปรุงให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างการบินได้ผ่านระบบดาวเทียม เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพ Tomahawk มีพิสัยยิงไกลกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และใช้หัวรบที่มีอานุภาพสูงสามารถทำลายอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ได้ในพริบตา ระบบนำวิถีของมันอาศัย จี พี เอส Inertial Navigation และระบบ TERCOM ที่สามารถตรวจจับภูมิประเทศเพื่อปรับเส้นทางการบินได้อัตโนมัติ ทำให้แม้ในสภาพอากาศที่ยากลำบากหรือพื้นที่ซับซ้อน มันก็ยังสามารถพุ่งไปถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำระดับเมตรเดียว เสียงของมันเมื่อถูกยิงออกจากท่อปล่อย เป็นสิ่งที่ทำให้ทหารทุกคนรู้ทันทีว่าภารกิจเริ่มต้นขึ้นแล้ว มันพุ่งทะยานออกไปในท้องฟ้าด้วยความเร็วกว่า แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะลดระดับต่ำลงเพียงไม่กี่สิบเมตรจากพื้นดิน เพื่อหลบสายตาของศัตรูจากนั้นจะมุ่งหน้าสู่เป้าหมายด้วยความเงียบเชียบและแม่นยำราวกับมีชีวิต Tomahawk ถูกนำไปใช้จริงครั้งแรกในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยสหรัฐอเมริกาใช้จรวดนี้ในการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ของอิรัก และผลลัพธ์ที่ได้คือความแม่นยำอย่างน่าทึ่ง มันสามารถเจาะเข้าทำลายศูนย์บัญชาการและสนามบินได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องบินบุกเข้าไปเสี่ยงอันตราย หลังจากนั้น Tomahawk ก็กลายเป็นอาวุธหลักในภารกิจโจมตีของกองทัพเรือสหรัฐทั่วโลก แม้เวลาจะผ่านมากว่า สี่สิบ ปีแต่ Tomahawk ยังคงถูกปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ รุ่นใหม่ล่าสุด Block V สามารถโจมตีเรือรบได้โดยตรงและยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถปรับเป้าหมายหรือยกเลิกภารกิจได้แม้จรวดจะอยู่กลางอากาศ ถือเป็นความสามารถที่ไม่เคยมีในอาวุธรุ่นก่อนหน้า สิ่งที่ทำให้ Tomahawk แตกต่างจากจรวดทั่วไปคือความสามารถในการบินอย่างอิสระและการตัดสินใจตามข้อมูลจริงในสนามรบ ระบบสมองกลภายในช่วยให้มันเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด และหลบสิ่งกีดขวางโดยไม่ต้องมีคนควบคุมโดยตรง เทคโนโลยีแบบนี้ถูกมองว่าเป็นพื้นฐานของอาวุธยุคอนาคต ที่สามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัติและมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้โตมาฮอว์กยังถูกใช้งานโดยกองทัพพันธมิตรของสหรัฐ เช่นอังกฤษซึ่งได้ติดตั้งมันบนเรือรบชั้นทราฟาลการ์และแอสติลเพื่อเสริมกำลังรบในทะเลลึกนั่นแสดงให้เห็นว่าอาวุธชนิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงของสหรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ประเทศพันธมิตรเลือกใช้เพราะความไว้วางใจในคุณภาพและความแม่นยำของมัน ทุกครั้งที่ชื่อ โตมาฮอว์กปรากฏบนหน้าข่าวโลกนั่นหมายถึงการปฏิบัติการที่สำคัญและแม่นยำที่สุดของโลกกำลังเกิดขึ้น มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการคำนวณและพลังทำลายที่ถูกควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และนี่คือเรื่องราวของ Tomahawk Missile จรวดพิสัยไกลอันทรงพลังที่กลายเป็นตำนานแห่งยุทธการในโลกยุคใหม่ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride To Sky เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ